สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาใส่กบเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็มาหมายเดิมนาห้วย จากรอบที่แล้วเราก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมันไม่มันก็ติดตามชมกันเลยครับผม สีแดงขาว ครับผม หลังแรกของเราครับ เดี๋ยวไปใส่หลังต่อไปครับผม เดี๋ยวตรงนี้เราจะใส่แงบนะครับ ใส่แงบ ใส่แงบ หลังต่อไป ครับผมนี่ก็เป็นหลังสุดท้ายแล้วครับ วันนี้เราใส่เบ็ด35หลัง แล้วก็ใส่แงบอยู่6หลังครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้ประมาณ 2-3 ทุ่มเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับผมเดี๋ยวรอ 2-3 ทุ่มครับ ครับผม เรามาดูเบ็ดกบนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่ม ก็เดี๋ยวจะได้ไม่ได้ก็ ติดตามชมครับผมไปกันเลย ครับ ตัวนี้ก็ เหยื่อหมด โดน กินเหยื่อไปละเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อครับผม ไป หลังนี้ยังนิ่งอยู่ครับผม ไปดูหลังต่อไป ติสโอ้ ติดครับตัวนี้ติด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 
ว่าอยู่ดิ้นตะไกล
นะครับ
ไม่รู้
แน่
ว่าตรงไหนบ้างนะ ผมไม่ได้มา
โอเคครับ เอาข้องมา ติดครับตัวนี้ ติดแล้วติดแล้ว
ดีนะเดินมานะ
เอาหนูจับดิ
กลับเนี่ย
เอาใส่เอาข้องมาตอง จับไว้กำไว้นะ ปลดเบ็ด เอาหย่อนลงมาหน่อยหย่อนลงมาหน่อย ครับ ใส่ข้องยัดลงไปยัดลงไปเอามือยัดลงไปเลย ครับผมมาตัวแรกตัวแรกครับผมเดี๋ยวไป
จะขนาดใช้ได้แล้วนะ
หลังต่อไปครับครับผมเดี๋ยวมาดูแงบหลังนี้ครับ ติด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  ติดตัวนึงครับ
ลวดลายนี่
นี่
ดูลวดลายนะครับ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ไม่มีแมลงอะไรมาแถวนี้เลย เอาไหม
เอาขึ้นมาขึ้นมายกปลดออกมา
เดี๋ยวค่อยทำต่อ
เดี๋ยวค่อยใส่ไว้ใหม่ยกขึ้นมาก่อน ครับ เราดูหมดแล้วครับ ก็ทั้งแงบทั้งเบ็ด ที่เราใส่ไปก็ ตอนนี้เราได้แค่2ตัว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันใหม่แล้วกันครับผม ตรงนี้เหมือนมันจะเงียบๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันครับครับ ตอนนี้ตอนเช้าแล้วครับ 6:30 แล้ว วันนี้มาสายหน่อย เดี๋ยวเรามาดูเบ็ดดูแงบแล้วครับ ว่าจะหมานไม่หมานจากที่เรามาดูเมื่อคืน ได้ไป2ตัว ไปกันเลยครับผม ฮะได้ไหมครับ แขกแงบครับเอาไม้ออกเดี๋ยวเบ็ดวางมาก่อน โอ้นก อ๋อ นกแจว
โอ้โหอันนี้ ที่โมเบลิ มดอะไรก็ไม่รู้
ได้กบ1ตัวครับ
แต่ก็ได้ กบว่าเขียดมั้ย
กบแหละ
เฮ้ยกบ
ครับผมเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับ หลังนี้ได้ตัวเดียว
โอ้ย
โอ้ตัวใหญ่เหรอ ตัวใหญ่ไหนบ้าง บ้าตัวนี้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ถอนเบ็ดขึ้นมาก่อนถอนเบ็ดขึ้นมา
เอาอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ยาก
เดี๋ยวถอนให้ ได้ครับ เอาครับตัวนี้ตัวใหญ่อะ ครับผม
เยอะมากเลย
ตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวนี้เยอะมากครับ
เอาคล้องมาดิ จับเบ็ดจับเบ็ด เดี๋ยวพ่อจับให้ ปล่อยก่อน
โอ้โห ตรงมันเลย <laughs>
โอ้โอ้
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ครับตัวนี้
กลับเป็นกำเลยครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่
3 นิ้วได้ไหมเนี่ย
ได้
เกือบ4 นิ้ว
ตัวนี้เป็นหลังที่เราย้ายใช่ไหมเมื่อคืนเราเห็นมันกระโดดครับ เห็นมันกระโดด
ตัวขนาดเท่านี้ไหมที่มันกระโดด
ใช่ใช่โอเค โอเคไปดูหลังต่อไปครับผม
เงียบนะ
ดูแงบไหม
อืม
ติดไหมครับ
ไม่ติด
อ๋อหลังนี้ไม่ติดครับผม
แต่ข้ามด
วันนี้ช่วงเช้าเราได้เพิ่มอีก2ตัวจากแงบตัวหนึ่งแล้วก็จากกบ อีกตัวหนึ่งนะแต่ตัวนั้นตัวใหญ่เลยตัว ที่ติดเบ็ดครับ
โอ้
ครับผม ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ